พีช พชรเคยจะร่วมงานครั้งแรกกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกในซีรีส์ทิชาทำเอาเจ้าตัวถึงกับบอกเลยว่าสบายใจหายห่วง เพราะความเก่งของสาวใบเฟิร์นที่ทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้น ที่สำคัญทำให้พีชกล้าฉีกกรอบแนวคิดการแสดงอีกด้วยละค่ะ
สนุกดีครับ ก็เรื่องนี้มันก็เลย ทำงานได้ง่ายเหมือนกัน คือหมายถึงว่า เขาเองก็ มีการเล่นของเขาที่ชัดเจนมากอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยสบายเราด้วยแหละ เวลาเราทำเราก็แบบ มันเหมือนมันสื่อสารกันในซีนมากกว่าเราผมปกติจะวางแผนมาเยอะเหมือนกันโอเคซีนนี้จังหวะนี้เป็นแบบนี้แต่พอเล่นกับเขาเหมือนแบบว่า มันเองก็ทำให้เราได้ทดลองอะไรที่มันอยู่นอกจากวิธีคิดเดิมของเราเหมือนกันซึ่งสนุก
ทิชา ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD.
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์เตรียมมามอบความสุขส่งท้ายปีให้กับคุณผู้ชม ในงาน The Mall Lifestore Joy of Giving สร้างบรรยากาศส่งมอบความสุขในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด World of Imagination by เจวอนนำเสนอต้นคริสต์มาสพร้อมกับซานตาคลอสในรูปแบบ Art Toy Character น้องไดลี่และเจวอนทาวโดยได้จัดพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสอย่างยิ่งใหญ่ที่ศูนย์การค้า The Mall Lifestore บางกะปิกิจกรรมภายในงานมีโชว์สุดพิเศษเหล่าคนบันเทิงมามอบความสุขให้มากมาย พร้อมทั้งชวนทุกคนมาแบ่งปันกับกิจกรรม M Smiling Box กล่องสร้างยิ้มอิ่มหัวใจ โดยเชิญชวนมอบของขวัญให้เด็กและเยาวชน โดยสามารถเริ่มส่งความสุขได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 มกราคม 2568 นอกจากนี้ที่ The Mall Lifestore ทุกสาขา ยังมีกิจกรรมความบันเทิงกองทัพศิลปิน ดารานักร้อง และโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งความสุขของทุกคน งานจัดตั้งแต่วันนี้จนถึง 12 มกราคม 2568 ที่ศูนย์การค้า The Mall Lifestore ทุกสาขา และ The Mall โคราชหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The Mall Group ค่ะ น่ารักขนาดนี้ก็เอาหัวใจของมัมมี่ไปเลยสิคะหนุ่มฟิล์มธนภัทรก็แหมเสิร์ฟความฟินจุใจในงาน Fan Film Fan Meeting ในรอบ 2 ปีที่ Lido Connect สยามสแควร์แบบใกล้ชิดสุดๆใครมันจะไปทนแรงอ้อนไหวจริงไหมล่ะ
งานเนี้ยอยากให้มันพิเศษกว่าครั้งอื่นที่เคยจัดมา เพราะว่าถือว่าเป็นการ comeback ของตัวเองเนาะก็ตั้งใจทำโชว์ แล้วก็รวมถึงเซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่ร่วมกันคิดกับทีมงาน ให้รู้สึกว่าฟินแล้วก็ประทับใจที่สุด เวลาที่ผมรู้สึกเหนื่อย เวลาที่ผมรู้สึกท้อไม่ว่าจะเจอกับปัญหาชีวิต หรือตอนเหนื่อยจากการทำงานก็ตามเวลาที่เรามองกลับไปว่าเฮ้ยมีคนรอดูผลงานเราอยู่นะ มีคนรอที่จะเจอเราอยู่นะ มันเป็นอะไรที่แบบมันดูแล้วใจมันฟูอะ
เห็นภาพความสุขแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจแทนหนุ่มฟิล์มเขาจริงๆเลยนะคะเนี่ย ส่วนหลังจากนี้หนุ่มฟิล์มเขาจะมีผลงานอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเนี่ยรอชมกันนะคะ และวันนี้1 ทุ่มตรงติดตามความเข้มข้นของละครเรตติ้งอันดับหนึ่งอย่างเทียนซ่อนแสงมาดูกันดีกว่าว่าพยานปากสำคัญอย่างแวววรรณจะจำเรื่องราวในอดีตได้หรือไม่ห้ามพลาดนะคะ1 ทุ่มตรง ส่วนวันนี้วันบันเทิงสวัสดีค่ะ